สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้ Podcast นะคะสำหรับ Podcast ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ทะยาน คิดแบบ startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน สรุป 7 แนวคิดบริหารองค์กรสู่ความสำเร็จจากหนังสือทะยาน คิดแบบ startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน เขียนโดยคุณโทมัส พิชเยนหงษ์ภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Smart ID Group เจ้าของแบรนด์ Anitech ค่ะ คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็แบ่งได้ตามชื่อหนังสือเลยค่ะ คือ 1. คิดแบบ startup 2. ทำอย่าง SME และ 3. มีระบบแบบมหาชน เริ่มกันที่คิดแบบ startup นะคะ startup เนี่ยจะใช้คนเวลาและทรัพยากรน้อยมากกว่าธุรกิจทั่วไป ประสบความสำเร็จเร็วกว่า ธุรกิจทั่วไปนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 20 ปี แต่ startup เนี่ยจะใช้เวลาแค่ 5-10 ปี ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่า startup คืออะไรนะคะ startup ที่เราเห็นทั่วไปในประเทศไทยเนี่ย เช่น พวกแอป food delivery ต่างๆ Grab Line Man Food Panda Robinhood อะไรพวกเนี้ยเป็น startup หมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำธุรกิจเนาะ มันเลยโตได้ไวมากกว่าธุรกิจทั่วไปค่ะ ถ้าเราจะทำธุรกิจแบบคิดอย่าง startup เนี่ย เราจะใช้เวลาให้น้อย ใช้เครื่องทุ่นแรงให้เป็น เครื่องทุ่นแรงในที่นี้ก็คือพวกเทคโนโลยีต่างๆ ที่บริษัท startup หลายๆ บริษัทเนี่ยเข้ามาใช้ในธุรกิจค่ะ สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา แพลตฟอร์มในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแอปพลิเคชันเว็บไซต์ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะสร้างเป็นแอปพลิเคชันให้ผู้คนใช้งานนะคะ แล้วยิ่งคนดาวน์โหลดมากเท่าไหร่ใช้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งโตเร็วมากขึ้นเท่านั้น ช่วยเร่งธุรกิจให้โตเร็วเนี่ยไอ้ทั้งหมดที่มินกล่าวมาเนี่ยค่ะ มันจะช่วยเร่งธุรกิจให้โตเร็ว เพราะว่าผู้ใช้งานจะเห็นเราจะดาวน์โหลด จะนำไปใช้ จะนำไปบอกต่อนำไปรีวิว และสิ่งสำคัญที่ startup ต้องมี หรือหัวใจสำคัญที่ทำให้ startup ประสบความสำเร็จได้เนี่ย คือความได้เปรียบทางการแข่งขันค่ะ เพราะว่าเขานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เยอะ วิธีคิดทำน้อยได้มาก startup เนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเขาจะทำน้อยๆ แต่จะพยายามสเกลธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นได้เร็ว และล้มให้เร็วลุกให้ไว เมื่อมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ startup ล้มเนี่ย เขาจะเรียนรู้เลยแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ให้ได้ไว ต่อไปนะคะ คอนเซปต์ที่ 2 ทำอย่าง SME การจะทำธุรกิจให้อยู่รอดและเติบโตนะคะ ไม่ใช่แค่ต้องทำให้เกิดผลกำไร แต่ว่าเราเนี่ยต้องบริหารกระแสเงินสดด้วย ซึ่งสำคัญกว่ากำไรค่ะ ในธุรกิจนะคะ เราจะแบ่งเงินสดออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกคือ cash flow from operations หรือว่าเงินสดที่ได้จากการขาย ไม่ว่าเราจะขายอะไรก็ตามแต่นะคะ อันนั้นเนี่ยคือส่วนแรกที่เราจะต้อง แบ่งไว้ ส่วนที่ 2 cash flow from finance เงินสดจากกิจกรรมทางการเงิน อันนี้ไม่ว่าคุณจะมีกิจกรรมทางการเงินอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็มาแบ่งเป็นส่วนที่ 2 ไว้ และส่วนสุดท้าย cash flow from equity เงินสดจากการเพิ่มทุนของเจ้าของ ในที่นี้อาจจะเป็นบริษัทที่มีอยู่ในตลาดหุ้นนะคะ ได้รายได้จากผู้ถือหุ้น เจ้าของบริษัทอะไรก็ตามแต่ก็แบ่งอันนี้เป็นส่วนสุดท้าย สิ่งที่ต้องระวังสำหรับธุรกิจเลยเนี่ยคือแหล่งเงินทุนกับเงินกู้นอกระบบค่ะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูง ต้นทุนสูง กำไรแทบไม่เหลือ เพราะว่าถ้าเราทำธุรกิจเนี่ย เมื่อเรารับออเดอร์มาแล้วต้นทุนสูงแค่ไหน เราก็ต้องทำเพื่อรักษา connection กับลูกค้าไว้นั่นเอง ทำยังไงก็ได้อย่าให้กระแสเงินสดขาดมือเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นธุรกิจอาจจะอยู่ไม่รอดนะคะ สิ่งต่อไปในการทำอย่าง SME เนี่ยคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะต้องลองแทรก เข้าไปในตลาดด้วยกลยุทธ์ low end disruption นะคะ ซึ่งวิธีคิดแบบ low end disruption เนี่ยคือมือตลาดเดิมเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสินค้าที่มีคุณสมบัติการใช้งาน เกินความจำเป็นของผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องจ่ายแพงกว่า แล้วแลกมากับคุณสมบัติของสินค้าที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน อันเนี้ยมันเป็นช่องว่างสำหรับผู้เล่นรายใหม่ที่มองเห็นโอกาสนี้นะคะ และกระโดดเข้ามาร่วมกินส่วนแบ่งในตลาดนี้ ด้วยการสร้างสินค้าที่มีคุณสมบัติพอจำเป็นต้องใช้ เน้นใช้งานง่ายและราคาถูกลง อย่างตัวอย่างของผู้เขียนเนี่ยคุณโทมัสนะคะ ช่วงที่เขาเริ่มสร้างแบรนด์ Anitech ใหม่ๆเนี่ยในตลาดมันก็จะมีเฉพาะเมาส์ที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศที่มีขนาดใหญ่ สีดำและราคาแพง เมื่อ Anitech ถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กลง มีสีสันมากขึ้น และราคาถูกลง จึงเป็นเหมือนสินค้าใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้นในตลาดนั่นเองค่ะ และคอนเซปต์สุดท้ายนะคะ มีระบบแบบมหาชน กลยุทธ์หลังบ้านนำหน้าบ้าน ระบบที่ดีนะคะ เป็นนกลไกสำคัญในธุรกิจ สามารถสร้างรูปแบบธุรกิจ สร้างระบบบัญชี เช่น ERP นะคะ เป็นการบริหารการจัดการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่าเน้นการเชื่อมโยงการทำงานทั้งหมดของบริษัทในทุกๆด้าน การบริหารจัดการสินค้า ความเร็วในการรู้ต้นทุนเนี่ยสำคัญมากค่ะ ทันทีที่สินค้าเข้ามาใหม่นะคะ เราต้องรู้แล้วว่าต้นทุนใหม่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง และเมื่อเราจะลงระบบ ERP นะคะ เราต้องบริหารจัดการความเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ให้สำเร็จ ซึ่ง workflow เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด ตัวระบบเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนไปตามระยะเวลาค่ะ พนักงานต้องช่วยกันเขียนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นในระบบนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญนอกจากพวกเรื่องระบบแล้วเนี่ยคือบุคลากร บุคลากรเนี่ยคือหัวใจหลักที่สำคัญที่สุด เราต้องเลือกคนที่รักและศรัทธาในอาชีพ คนแบบนี้จะรักในงานที่ตัวเองทำค่ะ เพราะว่าองค์กรแข็งแกร่งและยั่งยืนเนี่ยเริ่มที่บุคลากรนั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับทะยานคิดแบบ startup ทำอย่าง SME มีระบบแบบมหาชน หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย